ม่อนสายลมนะคะ ตอนนี้มีแต่แดดนะคะ ม่อนสายแดด <laughs> นั่นแหละทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อีสวยจังเลยอ่ะ วิวข้างหลังสวยมาก <laughs> วันนี้เราจะมาปล้ำพี่กบนะคะพี่แพรวมาเรามาปล้ำพี่กบกัน
มาที่ของเรา
Smile Today สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องสมัยทูตี
แล้วก็ช่อง PM แพรวนะคะ
ไม่แก้ไขช่องให้หน่อยเหรอ
อ๋อ Smile Today ค่ะ
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา
5:40
5:43 สูงสูงสวยสวยนาทีนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามีเรา ต้องไปที่เราจะไปถึงกันที่ไหนนะวันนี้
เดี๋ยวดูกัน
เชียงใหม่หรือว่าไปถึงม่อนแจ่ม
น่าจะม่อนแจ่มนะ
เหรอ
ใช่
นึกว่าไปหน้าปากซอย
เอ๊ะไม่ใช่
<laughs> ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ มาดูกันว่าเกียวจะไปที่ไหนอะไรกันบ้างนะ ว้าทุกคนดูสิมีคนอยากเข้ากล้องคือแบบนี้จะบอกอ๋อ
เอ้ยมาสองคนด้วย
เฮ้ เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรักกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะไป คุณผู้ชีจะไปไหน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะมาโดมห้องน้ำกันนะคะ <laughs> เราจะมากินส้วมกันนะคะ โอ้ฮัลโหลเฮ้ยเธอชื่ออะไรอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ทุกคนมาดูกระจกปะสวยปะทุงามเตะๆละน้องเกียวนี่งามเตะๆละแม่นว่าทุกคนไม่อยากจะบอกค่ะเพื่อนๆดูผมฟูหมดแล้วนะไปเดี๋ยวเกียวขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เกียวก็ได้ไปซื้อของกินในเซเว่นนะคะสปอนเซอร์เมจิโนเมจิเข้าได้นะคะสปอนเซอร์คาเคเข้าได้นะคะตอนนี้นี่ไม่มีอะไรจะกินแล้วค่ะ มองน้องทำไม อร่อยเต๊ะๆเลยละทุกคนเดี๋ยวเกียวขอตัวกิน
ไม่ไปห้องน้ำไม่ไปห้องน้ำเหรอ เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่โกนี่ไม่ได้นะทุกคนไปเดี๋ยวถ้าเราไปก่อนเกียวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะไป
นอ
โอ้อันนี้คือแฟนคลับของสองคนนี้นะคะ
ยูนบาพ่อแม่ยอดเด็ดเบ
อีไอไอไอ ไอ คุณผู้ชีมาบายายสองคนนี้สิเพื่อนรักกันโยวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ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  อันนี้คุณโดมอะไรคะคุกกี้กับปะใช่ไหม
เดี๋ยวผมกินกับอะไรอ่ะ
ทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราก็รอให้คนมาครบอยู่นะคะ นี่
แล้วต่อยจะนั่นน่ะ
มอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลย
นี่นะทุกคน
เพื่อ
ว่าไง
เราจะแปลหรือยัง
มีอะไร เราจะเปแล้ว
เราจะแปลหรือยัง
เราจะเปย์ละ
เราจะแปลหรือยัง
คือเป็นใครอ่ะ
เขาแปลเธอค่ะ
เออ
เพื่อนรัก
เพื่อนกัน
เพื่อนรักอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะตอนนี้ก็ครบแล้ว เรามาถึงไหนกันแล้วคะคุณผู้หญิง
อันนี้แม่ริม
ฮะ
แม่ริม
ฮะ
เออ
ที่ไหนนะ
แม่ริม
แม่ริมนี่ใกล้ถึงเชียงใหม่แล้วยัง
ก็เชียงใหม่แล้ว
อ๋อเชียงใหม่เหรอก็คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด <laughs> คือทุกคนถ้าเกียวไปไหนมาไหนคนเดียวนะคือเกียวหลงได้เลยเมื่อกี้อ่ะที่เรามาถึงลำปางอ่ะเกียวไม่รู้เลยว่าเป็นลำปาง <laughs> นี่ทุกคนก็มากับพี่ๆเยอะแยะเลยสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะพี่
ชื่อพี่แอมจ้ะ
อ๋อใช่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  thank you very much <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็เรามาถึงกันที่เชียงใหม่แล้วนะคะไม่รู้ว่าเราจะไปสวิงคิงคงที่ไหนกันต่อใช่ไหมพี่กบพี่กบไม่ใช่ <laughs> พี่กบไม่คำพูดพี่กบไง
พี่กบเฉย
นะคะทุกคนนี่ก็มากับพี่ๆเยอะแยะเลยนะคะนี่อันนี้มีช่องไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ
นี่มีช่องค่ะช่อง PM แพรวนะคะ
อ๋ อ PM แล้วนะคะอ๋อลงเลยนี่พี่วันนี้โสดค่ะคนนี้ก็โสดค่ะไม่โสดค่ะไม่โสดพี่ชื่ออะไรคะ
ตะครับ
โอ้หล่อจังเลยค่ะ
ชื่อเอกครับ
อ๋อโอ้น่ารักมากค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนนะ
โอ้สวยมากค่ะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนชื่ออะไรครับ
ชื่อแมวอ่ะ
โอ้ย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 แล้วตอนนี้ ผัวกูไปไหนคะเอ๊ะเลิกไล่แล้วพี่กบด้วยเลิกไล่แล้วเลิกไล่แล้วมาเดี๋ยวเรารอพี่กบกันดีกว่านะคะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันต่อพี่เบลรู้ไหมโอ้ดูสองคนนะดูสองคนนะดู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 
ไป
ดูเน่เน่เน่มิสบอกจิรายุนี่ทิ้งเกียวไปหาเมียใหม่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเกียวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะเมื่อกี้ขับมอเตอร์ไซค์มา
ใช่ใครขับพี่นเรศขับไม่ใช่เหรอ
พี่นเรศขับปวดก้นมากๆเลยไม่อยากจะบอกเลยนะทุกคนแต่ก็บอกไปแล้วทุกคนอยากรู้อ่ะคือเกียวก็ไม่อยากจะปิดบังนะก็นั่นแหละนั่นแหละนะไปเราไปกันต่อเลย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ม่อน
สายลม
ดอยคำซะที่ไหนแล้ว
ม่อนสายลม
ม่อนสายลมนะคะตอนนี้มีแต่แดดนะคะม่อนสายแดด <laughs> นั่นแหละทุกคนนี่นะคะก็มาถึงแล้วเนาะพี่เบลเดี๋ยวเราจะต้องไป หาที่พักไม่อย่างนั้นเราจะต้องนอนหน้าห้องน้ำ <laughs> นอนไหมหรือว่านอนตรงนี้
หน้าห้องน้ำไม่มีที่
ตัวนี้นี่
ตรงนี้ก็ไม่มีที่ว่าง
ต้องไป
ไม่มีที่ให้สำหรับเรา
ใครอยู่ที่ม่อนสายลมบ้างนะคะเกลขอไปนอนด้วยคนนะคะ
ก่อนจะลงคลิปก็คือ
กว่าจะลงคลิปนี้กลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้ก็ต้องชวนพี่กบมาอีกช่วงปีใหม่เนาะแล้วก็ติดต่อหาเกลด้วยนะเกลจะไปนอนด้วย <laughs> นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราไปที่พักกันเลยค่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อีสวยจังเลยอ่ะวิวข้างหลังสวยมาก <laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ห้องพักแล้วนะคะนี่ก็เป็นเสื้อผงเสื้อผ้าเกลนะคะเกลก็จะชอบม้วนไว้เป็นแบบนี้นะคะเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่พี่เราเก็บของอยู่แล้วค่ะ <laughs> มีพิรุธอะไรเนี่ยมีซูเปอร์แมนหรือว่าอนาคอนด้าไหมนี่นะทุกคนเป็นเสื้อผ้าเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปหาอะไรกินข้างล่างนะคะตอนนี้เราอยู่บนดอย มัน
ร้อนจีๆเลย
อะไรก็ รออะไรหนาวจะตายอยู่แล้วไม่กินนะทุกคนคือน้ำเย็นมากๆพี่กบวันนี้เราจะมาปล้ำพี่กบนะคะพี่แพรวมาเรามาปล้ำพี่กบกัน
มาที่ของเรา
ว้าว
เขามาที่ของเราเราสามารถทำอะไรก็ได้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วทุกคนเราอาบน้ำก่อนนะคะไป ทุกคนคือเกลลืมปิดคลิปเกล ตอนที่เกลไปกินข้าวอะเกลไม่ได้เอากล้องไปนะเกลก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วเมื่อกี้ก็ไปกินหมูกระทะด้วยก็เอากล้องไว้ในเต็นท์นะคะก็เลยไม่ได้ ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ก็เดี๋ยวเกลจะปิดคลิปเลยนะวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยใช่ไหมทุกคนใช่ไหมใช่ไหมสวยไหม อยากจะบอกค่ะเพื่อนๆตอนนี้คือพี่เบลเขาก็ทิ้งเกียวอยู่คนเดียวนะทุกคนเกียวจะร้องไห้แล้วเดี๋ยวเกียวจะชิ่งนอนก่อนและคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนพรุ่งนี้เกียวจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อทุกคนฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะอันนี้คือ EP แรกเกียวอยู่ที่ตากมาเดินทางมาจนถึง ที่เชียงใหม่นะคะที่ม่อนแจ่มนะคะเกียวฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ bye bye ครับ